ทาแล้วเที่ยวสุดท้าย นี่หมดเกลี้ยง นี่ถ่านใช้ดีมากเลยครับเนี่ย
ไม่ดีเลยค่ะ เสียมามโนค่ะ
ถ่านใช้ดีนะครับดู
อ่านอะไรแสบตาตา
แกแซวงั้นเลย
แสบตาหายควันเยอะอย่างกับ
นี่ มาดามอ้อยนี่ <laughs> สวยด้วยต้องถอนนะเย็นเนี้ย ดูนี่นะเนี่ยของสดทุกวันเนาะเจ๊นี่ เห็นไหมเนี่ย
ควันเยอะกับรถ
แม่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ใช่ช่วยลูกทำมาหากินนะคุณแม่
อันนี้รีวิวอะไร
รีวิวถ่านเนี่ยเนาะ
อ๋ออันนี้ทาน
ทุกอย่างโปรโมทร้านด้วย
ไม่ได้รีวิวคนนะรีวิวถังด้วย
โอ้นี่อันนี้ ขายทานต้องรีวิว
ทาบวยทาบวยทาบวยแล้วดูเตาเยอะแยะขายดีครับในย่านนี้
อันนี้
นี่เห็นไหม ถ่านหลายเตาเลยใช่ไหมคุณแม่คุณแม่ทำงานหน่อย
จ้าโอเค
พูดความจริงหน่อยพูดความจริงหน่อย
โอเค โอ้กับข้าวโอเคขายดีมากครับ นมย่างเนาะ
นมย่างจากถ่านทอง
จะทานทองพูดให้มันชัดๆหน่อยว่า
พูดชัดๆไหนดูนมที่ย่างสวยไหม
ถ่านทอง
โอ้สวยมากเลยนะ
นมคนย่าง
ดู นี่ครับ
นมคนย่าง
มิ่งในสุดท้ายแล้วขี่บวยครับลองบวย
แล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยจากถ่านทองนะเนี่ย
หอมอร่อยเนาะ
ใช้ถ่านของถ่านทองนึ่งข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวอร่อยอร่อย
คนขายก็ใจดีใจดี
ด้วย ลงทานไม่เคยเก็บตังค์เลยเอาแต่ข้าวเหนียวแลกกัน
ทำไมเจ๊ปลามาได้นะครับตี 2ถึง
ขายนี่สิ โห ไม่ดูอะไรเลย
นี่มาได้
ขายถ่านเปล่าเพื่อ
เป็นร้อยปีแล้วนะครับโซนนี้เป็นร้อยปีแล้ว
คุยแม่หนูเพิ่งแต่อายุไม่กี่ปีเองปากเนาะ
เอาละ ก็อดีตเนาะหลายปีเนาะขายไก่เนาะ ใช่ไหมป้า
จ้า
ผมขายถ่านมีรถมีบ้านก็ขายถ่านมันยายเนาะขายหมูปิ้งทุกอย่างเห็นไหมเนี่ยหน้าปังเลยรับออเดอร์เห็นไหมวันนี้
จ้า